สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแง่งๆนะครับ แน่นอนนั่นแน่ มื้อนี้วันที่ 1ครับ 1 กรกฎาคมเดือนเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งครับวันที่ 13 นะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอ อวยพรอวยชัยนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง FC ละกันเนาะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกับทางช่องทีมงานขอบตาดำอยู่ณตอนนี้จุดๆนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ จั่งใดกะใส่วิจารณญาณใส่สติครับผม จั่งใดก็ขอให้โชคดีแหละอะ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องอยากสิมา เว้าคือเก่านะครับ กับเรื่องเก่านั่นล่ะ แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ทุก ทุกที่อ่ะทุกที่ที่ ไปทำการแสดงที่สาวน้อยไป ทำการแสดงยิ่งโดยเฉพาะ ด้านหน้าเวทีช่วง น้องอุ๋งอิ๋งออกมา บ่ต้องว่า ไม่ใช่เฉพาะตอนที่น้องออกมาแสดงคอนเสิร์ตตามสคริปต์นะครับ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งย่างก้าวลงจากรถตู้ บรรยากาศที่ไม่เคยเกิดขึ้นอ่ะย้อนไปก็ได้ ก่อนที่ น้องอุ๋งอิ๋ง จะมาแล้วด้วยซ้ำ ก็คือหมายความว่าตั้งแต่น้อง ทันได้มาบริเวณงานแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกๆงานก็คือ คนมาถ่า แล้วยิ่งโดยเฉพาะตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งลงจากรถตู้มาแน่นขนาด แน่นขนาดก็คือ FC แน่นขนาดมาก ไล่เลี่ยงกันมาบัดนี้ ซาวเช็คแน่นขนาดอีก เช็คซาวเนี่ย มันบ่มีอ่ะผมมันยังบ่เคยเห็นว่า ช่วง เช็คซาวลองเครื่องปรับจูนเครื่องต่างๆเครื่องเสียงต่างๆเนี่ย สิมีพี่น้องสิมี FC มาให้กำลังใจมาให้ทิปมาให้มาลัย ศิลปินผู้ ลองซาวเช็คตั้งแต่ทันได้ทำการแสดงใส่ชุดไพรเวทมา ใส่ชุดเล่นมาเนี่ย กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับได้มาลัยได้ทิปตั้งแต่ทันได้ขึ้นเวทีน่ะตั้งแต่ทันได้ลงสคริปต์ตั้งแต่ทันได้แสดงเป็น ตามสคริปต์อ่ะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะ ตอนที่ขึ้นเวทีบาดนี้ โอ้โห อีพ่ออีแม่เอ้ย ผมไปทุกๆงานเนาะ ผมก็ว่าแม่นจังแล้ว ผมว่าแม่นแน่นคักแล้ว มื้อคืนนี้ครับ คืนวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ โอ้โห แตกสังกะสี อาญะแน่น เข้าแถวยาว โอ้โห พี่น้องก็สิได้เบิ่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องเสี่ยนนท์นะครับ ช่องหลัก เพิ่นได้ไลฟ์บรรยากาศนะครับ รอบๆ โอ้โห ผมอยู่ในจุดๆนั้นครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าหายใจบ่ออก เกือบเอาชีวิตบ่รอดครับ บ่ต้องคิดว่าสิได้ไปเหยียบ ไม่ต้องคิดว่าจะได้ไปเหยียบเท้ากันนะครับ เพราะเดินเนี่ยมันยกเท้าไม่ได้นะครับ เดินยกเท้าไม่ได้เลย ต้องเอาขาแบบสไลด์ไปอ่ะ แล้วที่นี่ ผมบอกบรรยากาศถึงเมื่อคืนเลยนะครับ อยากให้พี่น้องคิดตามนะครับ ให้มาลัยอ่ะ ให้ทิปอ่ะ พี่น้อง คือบางคนก็อาจสิว่า ทำไมคนที่อยู่ด้านหน้า ทำไมไม่ขยับออกมา ให้คนที่อยู่ด้านหลังเข้าไปบ้าง มันออกมาบ่ได้ ยิ่งโดยเฉพาะเมื่อคืนนี่มันออกไม่ได้นะครับ คือเวลาน้องอุ๋งอิ๋งออกมาเนี่ย คนจะฮือไปมาก ฮือแบบอยากเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ อยากไปให้ทิป อยากไปจับมือให้กำลังใจนะครับ พี่น้องอย่าสิคิดว่าหลายๆ น่ะเป็นแต่ยูทูบเบอร์ มันบ่แม่นใดๆทั้งสิ้นครับ ให้ไปเบิ่งด้านหน้าเวที FC มันหลายกว่ายูทูบเบอร์ก็แล้วกันนะครับ หลายแฮง และที่เขาเจ้าถ่ายคือถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ผมอยู่หน้างานนะครับ ผมฮู้นะฮะ บาดนี้พี่น้องอูเข้าไป พออูเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันแน่นนะครับ มันต้องยืนเอียงนะครับ ต้องยืนเอียงให้กันได้แบบ ยืนเราก็ต้องให้มาลัยใช่ไหมล่ะ ให้รางวัล ยืนเอียง เอียงปุ๊บเนี่ย เวลาเดินเข้าไปเนี่ย มันก็เดินตะแคง มันเข้าไม่ได้อะ ส่งทิปต่อๆกันไป แล้วเอาทิปต่อๆกันเนี่ย ต้องยื่นข้ามศีรษะ ยื่นข้ามหัวไป ฝากต่อกันไป ไปให้น้อง บ่ได้เวอร์ นี่คือความจริง ผมเนี่ยคนหนึ่ง ผมเนี่ยคนหนึ่ง มันเข้าบ่ถึงอ่ะ ผมนี่เอามาลัยอ่ะ มาลัย ผมทำเป็นหูใช่ไหมล่ะ พวกผมทำเป็นหูไว้ แล้วก็ใส่ไม้เซลฟี่ มันก็จะมีที่เกี่ยวอยู่ ก็เกี่ยวนะครับ เอาไปให้พ่อยุทธ เอาไปให้น้อง มันก็แต่มันไปบ่ถึงครับ ก็ซั่นมันสิมีภาพที่ผม คันพี่น้องอยากเบิ่งคลิปเต็มกะไปเบิ่ง ผมลงให้แล้วครับ ขี่คอกันมาดูอุ๋งอิ๋ง คลิปนั่นล่ะ คลิปเต็มได้ 31 นาทีครับ บ่ตัดครับ ยาวๆ ไปเลย ยิ่งยาวเลยครับ จนฮอดน้องจับรางวัลเลย มีทุกบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นความแบบสะออน ยิ้ม ซึ้ง มีเบิดจนฮอดบอสโจ เอ้ย จนฮอดน้องอุ๋งอิ๋งทองให้บอสโจอะ มีเบิดครับ ไม่ตัด แล้วกะที่ภาพที่แบบผมเห็นแล้วผมสะดุดตาเมื่อคืนเนี่ย ผมก็ขยับเด้ แต่มันขยับบ่ได้ เห็นบ่พี่น้อง เด็กน้อย ลูกเพิ่นนะครับ เพิ่นยังเอาทิปไปให้น้องอุ๋งอิ๋งแหม ผมก็ขยับ ขยับ ผมก็ได้ขยับออกมาให้เพิ่นได้หน่อยนึง คือมันขยับออกมาไม่ได้ มันได้แค่เอียงตัวนะครับ คนมันแน่น โอ้ย ขี่คอไป ขี่คอ อยากเอาทิปไปให้ อยากเอาทิปไปให้เอื้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า เพราะว่าผมยืนอยู่ข้างหลังผมนะครับ ผมก็เลยขยับให้เพิ่น ขยับ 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 ขยับออกด้านข้าง คือมันขยับถอยออกมาไม่ได้ มันต้องขยับออกด้านข้าง เอียงๆ ตัวนะครับ บ่แม่นคนเดียวเด้ หลายคนที่เห็นอยู่ในกล้องผมก็มีอยู่สองคน อีกคนหนึ่งสิเป็นบักหล้าผู้ชาย เด็กน้อยผู้ชาย อีกคนหนึ่งออกมาฝั่งทางผมนี่สิเป็นเด็กน้อยผู้หญิง โอ้ย พี่น้อง ขี่คอกันเอา ขี่คอกันเอารางวัลไปให้อุ๋งอิ๋ง ไปให้น้องอุ๋งอิ๋ง นี่แหละครับ ความฮักความแพง เบิ่งเอาโลดครับ เบิ่งชัดๆ สุดท้ายนี่ครับ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปที่ผมถ่ายมาไว้ ผมก็จะตัดมาให้เบิ่ง ขี่คอกันไปกับบรรยากาศโดยรวมว่าแน่นบ่แน่น ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้กับทางช่องทีมงานขอบตาดำด้วยครับเด้อ เฮงๆ ปังๆ ครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับผม
จ้าพี่น้องจ้า ลงดาวทางหัวใจ ลงดาวทางหัวใจ ถึงงานความคิดถึงกันตายบ่อยู่ ลำโพงมันก็เจ้าเจ้า เจ้าหัวเจ้าที่กัน คนบัดกันละให้โลกมันโง่ ยืนเคียงคู่เจ้าที่มาจาก ชายใจดำฉันดำลงได้ ฮอดเย็นพาใจ เจ็บกาย ไปกันต่อในรอบนี้แล้วกันค่ะ อยู่ยอดคอยช่วยกันนะจ้า ขอบพระคุณทีมด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ กี่แรงที่น้องจะรอพอสิ้นวันพอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนแล้วพานอนกอดกอดข้างวังเคยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแต่คำเพียงไว้แนบเนียงแล้วจึงไม่มา น้องยังเอาเมื่อคำค้างหัวใจคอยด่าโศกเศร้าโศกาคนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำและน้อยวาสนามันจะกุหลาบรักเขาข้างเดียวเลี้ยวมองหน้าตัวได้แม่ แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วยังว่า
เอายกมือมาแล้วเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะพี่บัตรประชาชนมาด้วย เพื่อยืนยันในความโชคดีเอามาแล้วนะครับมาแล้วขอทางพี่เขาหน่อยนะครับโชคดี
ภูบัวดวงคุณอาชิตโชคดีครับ จากผู้จัดนะครับ แจกวันละ2รางวัล แต่ว่าเมื่อปิดฤดูกาลสาวน้อยแพงแจกวัวตัวหนึ่งแล้วก็
ทอง 10 เส้น
10 เส้น ไปเลยครับที่บ้านแพงกุศลสารคาม
แต่สำหรับพี่น้องผู้ที่ไปบ่ได้ซื้อบัตร